ครับ ก็มาเที่ยวสวนโฮมฮักนะครับ ตำบลฟ้าหวน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ
ลืมข้าว ไหนก็ต้องได้รอเอื้อหรือยัง
นี่ก็จะเป็นรถสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ
มาเด้อมาเด้อ
มาค่ะมาค่ะย่างไว้มันแดดฮ้อน
มามาแม่
ไข่แจ้ไข่แจ้ไข่แจ้ บ่บ่บ่เห็นมันกินแล้วมันเปลี่ยนสวน ต้มเบิ่งมันสิเปื่อยว่าไข่แจ้ตัวนั้นน่ะ เวลาเลี้ยงไก่แจ้เอามาเลี้ยงเที่ยสวนเรา
โอ้ยอย่าให้มันแพ้เลย จะเป็นบอกเป็นราคาให้ ต้มสามตัวคือยิ้มหมอ
อ่า นี่แหละเขาปลูกเพื่อแล้ว มาข้าวสามปีกินไง
ที่นี้ก็จะเป็นสวนการเรียนรู้นะครับศูนย์การเรียนรู้
แม่นค่ะ บักกระดิ่งกระดองบักหยังค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ
บ่แม่นค่ะนี่ของเฮานี่ล่ะนะเป็นนี่แม่นค่ะ แม่นนี่เพิ่นให้เฮ็ดนำก็เฮ็ดนำแต่ว่าเพิ่นก็ อยู่บ่ได้อยู่ได้เพื่อชีวิตของเฮา อ่าเฮาใช้ชีวิตเกิน แม่นเรื่องสู่ชีวิต
พื้นที่แปดไร่ครับ
แม่นค่ะ
ก็จะมีการทำนา
นี่เป็นพ่อของพ่อบอเนาะ
ทำสวน
ป่าทงทงนา ปลูกไว้มันฮ้อนหลายก็เลยปลูกตั้งไว้
แค่เลยหนึ่งตัว
ของเฮามันสิเป็นเป็นแปลนตัว อ่า แม่นค่ะ นี่ไม้ปลูกหกสามจะปีละสามปีเนาะ ค่ะ สีแดงค่ะสีแดงอันนี้ตรงๆนี่มะฮอกกานี มะฮอกกานี ปลูกมันก็มีหมองปลูกนี่แล้ว หดแต่ปีแรกหดแต่ปีแรกก็แล้วเลย
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนปลูกไม้ป่านะครับ
อ่ามะฮอกกานีนี่อยู่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้บ่วังค่ะ
มีไม้พยุง
นี่พฤษภาถึงสามสิบพฤษภาเพิ่นสิเปิดให้อ่าไปเอา แม่นบัตรประชาชนไปเอาเลย
แม่นครับมะฮอกกานีเราปลูกที่ที่ครับมันเป็นไม้แบบเดียวกับยูคา
ปลานิ่นกับปลาตะเพียนค่ะปลานิ่นกับปลาตะเพียน
สระน้ำของ
นี่แหละ
กรมพัฒนาที่ดินครับ
ปลูกสิง่ายง่ายกะว่าซ้ำโปรตีนก็ไปตัดหญ้า
อ่า มองนี่เขาปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจทั้งหมดเลย
ไปออกกับเจ้าของแล้ว
เรียน ว่ายไม่ลาตาขึ้นกับบ่กับบ่มาอีกแล้วย่านนี้
ครับเท่านี้ดิสิเอาอยู่เหรอครับ
แม่นค่ะว่าสิจับ
มันจริงๆแล้วความตั้งใจไว้ว่าน่ะโครงการมัน
นี่นี่พอกปุ๋ยหมักจากใบไม้เขาเฮ็ด
มีต้นขี้เหล็กด้วยครับ
วางเดือนมีนาเมษานี่ค่ะนี่แหละ
แล้วต้นจาน
ว่าเฮ็ดกับโคนงัว
นี่แหละ
พร้อมคอกบ่ได้ใหญ่จักเที่ย
นี่แหละ เราไอ้ง่วงกับขวดแม่นค่ะใส่ดีดีเด้งามพอแม่นค่ะใบไม้นั่นล่ะบางทีมันแปลนไปอย่างนี้ขวดมาใส่นี่
ไหบ้งหวานนะครับ
อ่าแม่เคมีค่ะ
แม่น
อ่า
บ่ไป
เอาเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
มีคอกปุ๋ยหมักด้วยนะครับ
บ่บ่บ่ตัดหญ้าถึงที่ผมใหญ่ไว้ครับพี่
อ้อมมันนี่ มันสิฮ้อนนี่ นี่เราบักสีดาเฮา อ่าเพราะว่าตอนนี้ไปเฮ็ดงานอยู่สำนักงานก็บ่มีเวลาได้เบิ่งจังไดเนาะ
อันนี้ อันนี้ผมในความคิดผมเนี่ยแล้ววางแผนผิด
ไปตอนยอดแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
ก็สิว่าอย่างวางแผนผิดบ่เราบ่เบิ่งทางลมมันเข้าพี่เบิดเลย มันนอนบ่ได้มันมีขี้หมูมันมีขี้เป็ดแม่นบ่ครับ ทางลม
อืมก็จะมีคอกไก่
ทางลมลมมันเข้าพุ่นครับมันต้องเปลี่ยนทางแล้วก็เปลี่ยนคอกใหม่มันจะเข้าบ้านมันเหม็น
เลี้ยงเป็ดไข่ด้วยนะครับ
หรือไม่ก็ต้องยับมันลงไปข้างล่างกูนี่ให้พวกไม้กองเสียง แม่นครับให้พวกไม้เนี่ยกองกินมันซะก่อนถ้าสั่งกินมันเข้าเฮานั่งมันถูกกินมันเลย
ว่ามันสิมันสิมีสามรสชาติเนาะ
นี่ถ้าเกิดถือว่า
มันสิน้ำว้า
โอ้ยผมปวดหัวเลยแล้วผมดมไปดมมาผมว่าขี้เป็ดตัวนี่วะ
อ๋อ
มันเป็นปินมันเป็นกินก็อย่างน้ำเป็นกินลักษณะน้ำก็เลยว่า
แม่น กระเทียมใส่กระเทียมหอมกระเทียม น้ำว้า เออ โอ้ยนี่บ่คักเด้อปีที่แล้วจังกว่านี้อีก ปีที่แล้วจังกว่านี้
เอาป่วยเลยมาที ตัวกับพี่ได้หรอวะมูหลายตัวอยู่
ปีที่แล้วนี่ดกนี่ตั้งแต่เงานี่ฮอดถึงว่ามัน
ระบบคันนาทองคำนะครับ
ห่ออยู่มันบ่มีเวลา
ค่ะแบบข้อยอดเก็บอ่ะนะ
เลยห่อถุงไว้ซะก่อน
เขาเจ้าฮอตะซัมนี่ได้บักที่
นี่ผมบอกก็มี
แม่นบ่ มันจะอันอันพ่อปูมือ
สวนสวยมากครับ
เนี่ยนะมึงครับผมเป่าซื้อใครเป็นบักที่ดาที่แซ่บ
นี่หน้าสุกนี่ล่ะ
อร่อย
แม่น
บ่ค่ะเขา แล้วยังสี่เขาโน้มกิ่งเขาก็แตกออกได้แม่โน้มกิ่งมาเขาก็จะแตกแล้วก็เลือกตัดกิ่งจังสี่เด็ดยอดแล้วก็ออกดอก
ก็แม่น นี่บักสีดาปลูกตั้งเดือนกุมภาได้นี่
นี่มันนี่ต้องเด็ดยอดแต่ผมบ่เด็ด
แม่นค่ะเด็ดยอดแล้วก็ให้เกิดช่อดอกอีกได้ แต่ว่าคือว่าเหรอเราบ่มี
แม่นค่ะ
ตอนแรก
เวลา
ตอนจากนี้เรามาปลูก
ทะเลาะกันมาสั่นกับอีเมียผมไปตัดแล้วเขาสิไปตัดอีหยังเนี่ยเสียข่อย
เบิ่งก็เอาไปเฮ็ดเฮียนเฮา
ตัดมันกำลังแตกออกเป็นพัวออก
อันนี้มันก็ตอนกิ่งเอง
มีกล้วย
อ่ามัน
คุณผลเที่ยวพุ่นนะ
ตอน ตอนกิ่งแล้วก็อันนี้
แก่แล้วเนาะ
สวนเฮียนข่อยมีไรนึงข่อยยังบ่กล้าเฮ็ด
บ่ตัดขายบ่
มัน ตัดอ๋อสิมันเป็นเพี้ยที่ละนี่
ซื้อนี่เสีย เออ เสืองามเนาะเออ
เอาเป็นไง
บ่นั่นแม่เสือนั่นแก่แล้ว
แก่แล้ว
เสือนี่สุกและตีนั่นแต่ว่าเครือนั่นงามนั่นแก่แล้วเด้ โอ้นั่นน่ะ หุ่นเครือหุ่นแม่แม่หุ่นเครือตัวหุ่น หน่วยใหญ่กว่านี้อยู่
บ่เออเป็นยังไงเนาะ โอ้หลำทางกดเนาะหน้าเนาะ
โอ้ยดำหางแห้งก็ดำหน้าทาบไหมจัน นะเจ้าเป็นน้าท้ามไหมน้างาม โอ้ยแต่บักซีดาเราก็ปลูกติดน้าต้น
คือบักสีดานี่ที่ นี่ปลูกทั้งสองเลยนี่
ดำนาก็จะดำหางครับ
เอ้า
เพื่อให้ข้าวแตกกอนะครับ
นี่บ่ต้องไปซ้ำให้มันเสียเวลาใบบ่ร่วงพร้อม นี่สาลี่ทองไรเมล็ด ขุดขุมลงแล้วก็เฮ็ดให้ดินมันร่วนแล้วก็ตอกรากไว้ก่อนตอกรากเอาน้ำใส่ แล้วก็เฮ็ดเอาผมเงาแล้วก็มัดไว้แค่นี้
เตรียมหลุมจังไหนครับ
ฮะ
เตรียมหลุมจังไหนหลุมปลูกใส่หยังไว้เนี่ย
บ่ได้ใส่หยัง
ขี้ดินเพี้ยวๆโลดบ่
ที่ดินเพียวๆเลย ให้มันติดซะก่อนเราค่อยมาใส่ที่หลังแต่ว่าเราเฮ็ดหลุมกว้างไว้
เขาเดินก่อน
แม่นให้เขาอันนี้ก่อนเขาจังค่อยมาบำรุงไว้มันสิตาย เออบ่ต้องย่านมันนี่นี่แม่นทั้งหมดนี่ปลูกไปนี่
ลักๆขี้หมูบ่ครับที่ใส่มัน
มาแล้วตอนแรกตอนนี้เลือกออกเพราะว่าเราตัดหญ้าไงอืม เลือกออกแล้วสิตัดออกสิไปทางไหนเฮา เขาไปบุญ ทางนี้บ่
ไปไปรถ
มีอยู่ค่ะ
อ่าโอเคขากลับครับไปตัดสลด
ไปได้ค่ะไปไปรับเขาหันก็ได้มา
ข่อยจะบอกฮวงเด้อ เป็นต่
อันนี้มันน้ำท่วมปีที่แล้วนี่
บักฮวงต้นใดโดบ่ได้ถือสอบมานะ
พ่อไปลงอรมณ์นี่
ว่าพยา
ไปเอาไปเอาค่ะว่าไปตะปูก็ยังเพิ่งแพ้ดีดี ปีนคู่ก็ได้มา
จากจากจากเยอะ ขมามือฝน
เอาได้ก็ไม่ค่ะ
รถรถไอ้โซลาร์เซลล์เมื่อกี้
ไปแล่นไม่มีแล้ว ถ้าเล่นเขาแล่นไม่มี
เห็นอยู่
เรือเด้อสามพัน
ก็เห็นอยู่
บ่มันเป็นใช่มัน ปล่อยค่ะธรรมชาติมันปล่อยเพราะว่าน้ำท่วมเด้
เอารถที่เอาจอดตาก
แม่นค่ะ
อ๋อนี่มันง่าย
มันแตกด้วยค่ะมันแตกออก
น้ำก็จะวางท่อนะครับ
ที่แรกเขาปลูกแถวแถวท่อนตัว แถวเดียว
ลุ่ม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 บานนี้มันแตกมัน
ที่นี่ แตกออกตัดสองแถวแล้วได้นี่ตัดใบมันนั่น แม่น
ผักพายก้านจองหรือว่าตาลปัดฤาษีนี่แหละค่ะ เราเรียกผักพาย
นี่ล่ะนี่ล่ะเก็บ
มองไหนมันบานนี่ใบ
เก็บดอกมัน
ไหนมันครับ
แล้วเราไปเราไปเก็บ
นี่ครับก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
ผักพาย
ก็ได้ หรือช่อดอกที่แบบ
นี่แหละ
ยอดอ่อนๆที่ตอนล่างใบบ้านบาน
นี่แหละซ้ำนี่แหละเก็บมือละร้อย
เขากินกับขนมจีนน้ำ
ส่งตลาดครับวันละร้อยครับ
ข้าวน้ำเหนียว กินกับส้มตำ
มือละร้อยแม่นมือละร้อยกว่าร้อยสามสิบสี่สิบแล้วแต่
แล้วดอกบานเขาก็จะแตกกระจายออกแล้วก็ขยายพันธุ์
มันมัน
เป็น
ลำบากในการจัดการของเราแม่นค่ะ
แค่ดู ตาลปัดฤาษี หรือก้านจองหรือผักพายใหญ่
พักกันจองแล้วนี่
มันก็จะมีผักพายเล็กนะต้นน้อยๆใบแหลม
ใช้มาแต่ไปยืนทางในหุ่นเอ้ย ไปให้หุ่นไทยไม่ต้องหลัง
อันนี้จะเป็นพายใหญ่ เมื่อก่อนถ้ามันอยู่ในนาข้าวเขาจะเป็นวัชพืชแต่ว่าเขาออกมาเป็นพืชปลูกแบบเป็นแถวเป็นแปลงก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจ
ต้นต้นเย็นนี่แหละ แม่น
ใช่ค่ะ
อ่า
วัชพืชแต่เอามาขายได้
ก้อนหน้านี้ก้อนหน้านี้มันถ่วมเพียงพอผลตัว ที่นี่มันเก็บยาก
บ่ได้ได้บ่นี้
ก็เลยตัดใบมันออก
ใครอยากได้ลกเอา
ตัดใบออกมันจึงเก็บง่าย
ตัดที่เครื่องเครื่องตัดโลดบ่ครับ
แม่นค่ะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลยแล้วที่นี่เธอก็สิโผล่ขึ้นมาใบใหม่กับยอดใหม่ดอกใหม่ก็เก็บง่าย นี่แหละ
วันนี้เราจะได้กินไหม
กำละห้าบาทสามกำสิบกินสิเก็บไปแล้วเต็มกะละมังแล้วนี่เห็นไหมเออ
อ่าวันนี้เราจะได้กินเนาะกินกับส้มตำ
มัดละห้าบาทสามมัดสิบนะครับ
อุ้ยแซ่บมันถ้ากินถ้ากินสดมันอาจจะเป็นเป็นอย่างหื้นๆแต่ว่ามันแซ่บ
ห้าบาทไทยเฟ่ยังว่า
ต้องไปลวกน้ำ
ลวกกินห้าบาทขายได้สองหมื่น
นี่นี่นี่ใบใบใบจังสีก็แซ่บได้ค่ะนี่นี่ใบจังสี
นี่แหละ
ต้นซ้ำจังซี่
แซ่บ
เนี่ยค่ะใบอ่อนใบอ่อนกับกับดอกอ่อน
คืออยู่เลย
นี่ละซ้ำนี่ละเขาเก็บเอามือละร้อยกับพ่อเดือนหนึ่งกับสามพัน
นี่ใบซ้ำนี่ก็แซ่บน้องโอมเนี่ยยอดอย่างนี้ยังไม่เป็น
นี่จ้ะแต่พอมาพาย
ช่อดอกแบบนั้น
อ่ะปีหนึ่งก็คูณไปสิบสองสามสามสิบหกกับสามหมื่นหกเนาะ
ยังปลูกแห้ง
แค่นั้นล่ะอ่าบ่ได้หลายดอก
ให้ฟรีค่ะแต่ลงเอาเอง
อ่าคิดแบบง่ายๆเนาะ นี่แหละมองนี่ก็เป็นอุโมงค์ไผ่บงหวานนี่แหละมองที่เขาเฮ็ดโคกหนองนา เราจะ อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการของโคกหนองนา
ถ้าน้ำบ่ท่วมก็จะเก็บหมดปีเนาะแต่ว่าถ้าน้ำท่วมรีบก็
ขุด
มันก็สิตาย
บ่อเป็นรูป วงกลม เลขแปด
แม้ว่าน้ำก็ไหลเวียนอยู่นี่แหละ ถ้าถ้าข้างล่างมันหน่อยเขาก็ปล่อยหมองนี่เขา แมน แต่ข้างนอกหลายเขาก็เอาโซลาร์เซลล์มาดูดเนาะจ้ะ อ่า
ใส่ปุ๋ยยังไงครับใส่ปุ๋ยยังนี่ขี้งัว
ใส่ยูเรียค่ะใส่ยูเรียหน่อยๆ ใส่ยูเรียจ้ะ แต่ว่าใส่บ่หลายใส่เพราะ